ร้านมีชื่อไหมน้อง
นี่ครับจักรยานหาดใหญ่ครับ
จักรยาน อ๋อจักรยานหาดใหญ่
ครับ
อ๋อ พาเบบีมาซื้อ รถแบตเตอรี่ เอาโฟวินเลยนะ ชอบอันไหน เลือกดูก่อนไหม นี่เลือกดูก่อนไหมพี่เขา นี่มาดูแบบนี้ดูแบบนี้นี่รถเบนซ์ก็มีเบนซ์
ตัวนี้ไม่ต้องจูน
มีเห็นไหม
ตัวนี้
ครับ นี่มีจี๊ป มีเบนซ์ ร้านพี่เยอะเลย นี่ยี่ห้ออะไรอ่ะ
เยอะแยะเลย
โอ้มีไฟด้วยเหรอ
ตอนนี้มีไฟมีเพลงครับผมตอนแนะนำหน่อยครับ
ไฟอะไรครับ แนะนำหน่อยพระเอก
แนะนำหน่อย
อันนี้เป็นรถ4มอเตอร์ครับ
สี่มอเตอร์นะ
เป็นกับเครื่อง4ล้อตัวนี้จะมีรีโมทบังคับ หรือสามารถบังคับด้วยตัวเองได้ตัวนี้น้องจะขับเองก็ได้อันนี้ไปหน้า อันนี้กลับหลัง
ไปแกะดีกว่ามั้งแกะถุงดีกว่าเอาแล้วนี่ <laughs> ไหนดูดิดูดิ โอ้ภายในสวยหนูสวย
ตัวนี้กดปุ่มสตาร์ทพี่ปุ่มแดงสตาร์ทปุ๊บ แล้วก็อันนี้จะเป็นสวิงคือมันจะโยกได้อันนี้โหมดโยก
อ๋อ
อันนี้จะโยกได้
อ๋อ โอเคโอเค
ปกติแล้วก็ถ้าเราจะกลับปกติก็เปลี่ยนมือปุ๊บแล้วก็นี่จะเป็นสวิตช์ไปหน้า
อ๋อ
เหยียบคันเร่ง แล้วก็จะไปหน้า กลับหลังแล้วก็เหยียบคันเร่ง
เหยียบคันเร่งถอย
แล้วก็จะถอยตัวนี้จะเป็นรีโมทบังคับ ตัวนี้ไม่ต้องมีการจูนเลยครับพี่บังคับเหมือนรีโมทบังคับรถวิทยุทั่วไป
อืม อืม
น้องขึ้นได้เลย
ไอตัวนี้รับน้ำหนักกี่กิโลได้
ตัวนี้รับน้ำหนักประมาณ
เกือบ40พี่
เกือบ40
ใช่ใช่เกือบ40
รับหนักได้เกือบ40 กิโล โอเค เอาล่ะ
น้อง
ใช้ได้นี่ โอเคไหมไหนพี่สอนให้พี่สอน
เนี่ย
เบาๆ ชนแล้วชนแล้วชนแล้ว
นี่มันจะเลงนิดนึงพี่
เบาๆลูกเบาๆเบรกมีเบรกไหมอ่ะ
มีมันไอ้นี้
ไอ้นี้จะปล่อยคันเร่ง
จะปล่อยคันเร่งพี่
อ๋อ เบบีเวลาเบรกเบบีปล่อยกันเร่งนะลูกปล่อยกันเร่ง
หรือไม่ก็เราก็บังคับที่รีโมทเลย
น้องกดก็ปล่อยก็ปล่อย
นั่ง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 
นั่ง ปล่อย
ปล่อยลูกปล่อยรถจะหยุดนะครับ
กดได้ก็ปล่อย
แล้วก็บังคับไอ้นี่ต้องเล่น
ปล่อยรถจะหยุด เอาล่ะแบบนั้นปล่อยกันเร่งดูดิ ปล่อยกันเร่งนั่นแหละหยุด แล้วถอยหลังไหนถอยหลังดูดิ เอาล่ะถอยโอเค
Okay.
เอาปล่อยเบรกโอเคเก่งเก่งเก่งชอบไหมอ่ะ โอเคยัง โอ้ยเปิดประตูปีกนกด้วย
ตัวนี้จะเป็นเพลงนะ
เท้าอะไรอ่ะ
ตัวนี้จะมีเพลงด้วยเปิดบลูทูธได้ตัวนี้เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือได้เพลงครับกดบลูทูธ
อ๋อเพลงอ๋อโอเค
กดบลูทูธ
โอ
เชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือ
้เยี่ยมเลย
ไอ้ตัวนี้จะเป็น
เดี๋ยว
QR code เราสามารถบังคับผ่านโทรศัพท์ได้สแกน QR code แล้วก็โหลดแอปจะบังคับผ่านโทรศัพท์ได้
แล้วแบตเตอรี่มันเก็บได้นานไหม
แบตเตอรี่ได้เล่นได้ประมาณ1 ชั่วโมงกว่า
1 ชั่วโมงแล้วชาร์จ
แล้วก็ชาร์จ
กี่นาทีประมาณกี่นาที
ประมาณ 4-5 ชั่วโมง
อ๋อชาร์จถึง 4-5 ชั่วโมง
เพราะว่ารถนี้มันใช้ไฟเยอะเพราะว่ามีไฟด้านหน้าด้วย
โอเค มอเตอร์4 ตัว4 ล้อ
มอเตอร์สี่ล้อก็ เป็นมอเตอร์6 โวลต์4ก้อน
โอเคคันนี้ขึ้นรถเลย เดี๋ยวพี่จ่ายตังค์เลยนะพี่ก็ลดได้เหลือ 3,600 เองนะถูกมากเลย นะ <laughs> เอาไปชมรถกันหน่อยเร็วมาชมรถกันหน่อย
ชมข้างในได้เลยพี่ชมข้างในได้เลย แสงไฟได้แค่นี้เลยพี่
เอาล่ะ ที่นี่มีสกูตเตอร์ไฟฟ้าด้วยนี่พี่เห็น
มีครับมีแต่ว่าตอนนี้ของมันยังไม่มามันจะมีตัวนี้อยู่
ตัวเท่าไหร่สกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ย
ไอ้พวกนี้มันจะอยู่ที่ 6,500
6,500
3,300
อันนี้ 3,300 เองเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเบบีเออนี่สักคันดีกว่าไหมผมว่า เวลาไป ไม่เวลาไปตั้งแคมป์แล้วลูกจะไปห้องน้ำอ่ะ เอาไม่เอาโอเคไม่เอา <laughs> โอเคนี่มีรถเยอะเลยมอเตอร์ไซค์ก็มีนะ chopper
พ
ใครสนใจอยู่ที่หาดใหญ่นะครับวงเวียนน้ำพุ
Okay.
หาดใหญ่จักรยาน มีฮาร์เลย์ด้วยฮาร์เลย์
เดี๋ยวด้วยนะ ชื่อช่องอะไรนะครับสวย จำชื่อช่องได้ไหม
โอ้มีทั้งเบนซ์มีทั้งอะไรด้วย
น้องขึ้นนั่งเลยถ่ายรูป
จักรยานก็เยอะนะ
จักรยานก็เยอะครับ เดี๋ยวผมขอถ่ายรูปน้องหน่อย
ได้พี่ถ่ายด้วย
เดี๋ยวผม ชื่อช่องอะไรนะพี่
Baby Adventure
Baby Adventure มี่จำอะไรนะ